ครับผมลุงหลอด FC มาเจอเห็ดนะครับผมวันนี้ก็มาเจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับผม หลอดก็ไม่รู้อีกนะครับผม น่าจะกินไม่ได้ครับดอกใหญ่มากเลยนะครับผมหลอดก็จะดูนะครับเขี่ยดูว่า มันเกิดขึ้นข้างทางนะครับ หลอดเห็นก็สะดุดตานะครับผม ดูนะครับผม โอ้โหเหมือนเห็ดซาลาเปาไส้ทะลักเลยทีเดียวนะครับผมโอ้ข้างบนนี้มี มีรูปด้วยนะครับผม โอ้เลขอะไรเนาะนะครับผม ดูนะครับนี่คือเลขอะไรนะครับผมดูดีๆนะครับผม เห็ดดอกนี้ให้โชคหรือเปล่าลุงหลอดไม่แน่ใจนะครับผม เอาเพื่อไปเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหก ครับผม ไม่แน่นะครับผม ดวงดีอาจจะได้นะครับผม ตาดีได้ตาร้ายก็ได้นะครับผมถ้าคนดวงดี <laughs> เห็ดอะไรไม่รู้นะครับผมลุงหลอด FC ก็ เห็นมันแปลกดีลุงหลอดตั้งชื่อให้มันเห็ดซาลาเปาแล้วกันนะครับผม เห็ดซาลาเปาไส้ทะลักนำโชคนะครับผม ดูว่าเลขมันจะออกวันที่สิบหกจะออกตัวไหนนะครับผม ซาลาเปานี่ก็ศูนย์มาแน่นะครับผม <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นี่เหมือนเลขอะไรเนาะ ก็ดูเห็ดซาลาเปาไส้ทะลักไปก่อนแล้วกันนะครับผม ข้างล่างนี่ก็ ข้างล่างมีโคนด้วยนะครับผม นี่นะครับผม ก็ไม่จับดีกว่านะครับผมน่าจะกินไม่ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมบ๊ายบาย